แม่ไซก็ออกมาให้มานาคือเก่าเด้อมันนี่เบิ่ง พี่น้องเอ้ยผู้ สบายดีน้องตู้เป็นไงตู้ เออสบายดีผู้ เออมันนี่ก็ หลานกับ มาอยู่ในห่มไม้นี่พี่น้องปูสาดปูหยังเบิ่งหมกมันสุกหรือบ่เบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งก่อนเด้อไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้อง เออเด้อเด้อเด้อ แม่ไซก็ หมกแต่โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยอ่านี่ เบิ่งเบิ่งกวดกาเบิ่งก่อน โอ้มวมแล้วอ่าได้แล้วตัวนี้ โอ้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 ฮ้อนฮ้อน อ่า โอ้นี่ หมกใส่ขี้เถ้าเลยนะพี่น้องนี่ นี่ใส่กระดังไผ่ดนบักไงหนึ่งเด้ เบิ่งกวดเบิ่งก่อน อ่ากวดเบิ่งก่อนโอ้โอ้อ่อนเด้อ อ่าเด้ หนึ่งสองพี่น้องเอ้ยเด้ อ่าคักอะไรนี่ แม่หนึ่งสิบห้าโตพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้เพิ่นเลี้ยงนำกันสองแม่ เลี้ยพี่น้องมักอื้อ มักอื้อมักอื้อ เห็นบ่มักอื้อใหญ่ ประมาณ ได้ละสามโลพี่น้อง สามโลได้ละมักอื้อ แม่นี่ก็สิบปลาย รุ่นนี่ออกมาพอดีร้อยซาวปลายโตม แปดเก้าแม่นี่แหละพี่น้อง แม่ละเจ็ดละแปดแม่ละสิบปลาย แม่ละห้าละหก ไม่ใช่กับสิตั้งใจเกลืออันเลี้ยง เกลือขมือขมือขมดหัวอาหารสอบหนึ่งเลยเด้ หัวอาหารหำ กินอันนี้แล้วแซ่บหมกอันหอม เครื่องกับอืมแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
คักๆพี่น้องเลย
เออก็ก็ อืมก็
เออเออปุ่มมันเหนียงไม่หนึ่งปุ่ม
ผม
อืม
นี่ นี่นะปูตัวนี้เกิด
อืมครับ
อันนี้ก็คือวัน
อืม
มันดีกัน
ค่ะ
ป้าปู ปู
อืม ครับ อืมตัวนี้สีเหลืองพี่น้อง
นี่ปูต้นไหนก็เอานะ
มันไข่พี่น้อง ตัวนี้อิด
นี่อย่างนะอีปู
โอ้ย ขึ้นไปทางใดก็ได้ดอกพี่น้อง อยู่ทงไห่ทงนา
เอามือเดียว
อยู่หัวอยู่สวน
ก็นี่ก็วางหมด
หวานตัว
อีปูเป็น
อ่าหอ
อ๋อ ว่า
อืมหวาน อืมสีเหลืองแสบค่ะ
อีปูไม่เกิดอืม
อืม
อีอีปูปูปูบงสว่างมันเลย มันลงเรียน
แซ่บปะ
ว้า
อืม
นี่ปู
แม่เด็กน้อยนะเนาะ โอ้ตัวนี้ครับ
อืม
มันแล่นเข้าไปในตัวนี้
อืม
ไหม้ครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย เนี่ย อ่าบ่ได้ครับ เนี่ย
โอเค
ให้เป็นไข่ไก่จ้ะ อ่าเอาตัวนี้มัน ว่า คักๆตัวนี้ก็
ปูเขาก็หัวตับไปตับ
มันกันจึง ครับ ก็ ป่วยคือกับ
ไปซื้อไปซื้อโทรศัพท์เลย
กูไม่อยากให้ เบิ่ง
นี่ปูแบบนี้นะตัว
ขับ
ซื้อห้างใด
สึง
ห้างผัดสวนบ่
กวง
นี่
โทรศัพท์ไม่ใช้การ
นี่ก็ปูเดิน
ก็
<laughs> เจ็บ มันผัก
ไอ้ปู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 ตามทอ
มันหกปีแล้วพี่น้อง
อืม
ตามทอลูก
มันก็เลยไปเจ็บ เพิ่นพักผ่อน
เออปูนี่
ทางหลังกับปู่กับหลานก็จักเห็ดเพียง เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งก็
ป้า
ถอยหลังไป เบิ่งกัน
เบิ่งนำกันพี่น้องสุเพิ่นเฮ็ดหยัง
เห็นยังบุกมัง
เออปูกันเอาไปติดกันให้
เฮ็ดหยังปู่กับหลานเฮ็ดหยัง
<laughs> เบ็ดเล็กเบ็ดเล็ก เบ็ดเล็กพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
จะเอารีไซเคิลเหล็กไปใส่อีก
โอ้ทั้งร้านน้อยร้านใหญ่มีแต่ผู้ดุดุพี่น้อง ไอ้เต้ลุกขึ้นไอ้เต้
มาหามา
โอ้ดีดีไซเคิลบ่เนี่ย
ดอก
ตะปูโคตร
<laughs> เออรีไซเคิลแล้วออกไปนำไส้อีกเทื่อนึงนะนี่
อืมตะปูโคตรแล้วมาทุบคืนพี่น้องเอ้ย ทุบให้มันซื่อ
ทบๆแล้วก็เอาไปใส่แล้ว ตัวใดใส่ได้ตัวใดใส่บ่ได้ก็จริงว่ากันตามหลัง
อืม
ว้าว
โอ้เอามามามา
อืม
กูที่นี่ไม่ได้นี่
อืมมันคดสองสอง
เออ อย่า
มันเหนียว
ทอน
อย่าเอามือเข้าไปเด้อ
บ่ได้
ว้าว
นั่นดอกเฮ้ยได้นะ
ปู นี่อีปูถอดรถ
เออมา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 
อืมมิตรพูมิตรพู
ปูถอดรถปู
โอ้ยคดเนาะมาเอา
ถอดรถ
ตัวใดคดเอามาเลยจัดการให้ซื่อๆ
อีปูเขาคือหูเขาได้คุณ
อืม ตัวใดขี้ไล่มันก็
ปูถอดรถ
เอามาให้จัดการให้งามๆ
ถอดรถไป ปูถอดรถปู
โอ้
ท่อรถ อ่าเป็นท่อรถบ่มั่งมามามา
โอ้ยเด็ก
คดงอแง
ไปถอดรถ
คดงอแงเป็นท่อรถมามาจะหาไม้ปู
ไปถอดรถ
ปูสิเบ็ด
ป้าปูปูนี่
ฮะ
ปูนี่ปูปู ปูนี่ปู
อ่าตัวนี้ก็เป็นท่อรถบ่คดคือท่อรถมา
นี่ อันนี้คือกันเต้ย
เออ
โอ้ปู
คดน้อยคดใหญ่มาจัดการ
ปูดูไม่นั่น
อันนี้ห่มไม้บักใหญ่เด้อพี่น้องห่ม
ให้งามๆ
ปู
อันนี้กก
ยาติไป
กกขี้หมู
อ่าปูไม่นั่นเลยปู
อ่า
ปูดี
คมมากอกเลื่อม
อ่ะกกมากกเลื่อมบ่นี่บ่
เอ้ย
เออเขาว่ากกขี้หมูบ่แม่นเนาะ
คมมากอกเลื่อม
เอ
นี่ต่อเลยต่อนี่นี่
อ บ่แม่นบ่แม่นไหม อันนี้กกกระบกอันนี้ กกบก
ไอ้ข้าวที่มาอยู่ใหม่ๆต้นนี้ก็ยังน้อยนี่
บ่น้อยบ่
เออยัง
ปู
น้อย
น้อยซ้ำมัน
สำแขนบ่
ปูปู
นั่นแหละซ้ำกกปุงหัน
อะอะปูอะ
มานี่ก็ หลายหลายปีแล้วนะคันทับนับสามสิบปลายปีแล้วเด้
หลายแล้ว
<laughs> ที่ว่าได้มาเฮ็ดอยู่ทำกินที่นี่
เบิ่งเบิ่งได้หลายไปได้เลย
ได้แล้วได้พอละนี่
เบิ่งเบิ่งเตะ โอ้นี่ดีไซเคิลใหม่พี่น้อง
นี่